สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับสำหรับการผ่อนมือถือนะครับ โดยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ผ่อนไปใช้ไปนะครับตัวนี้วางดาวสามารถ นำเครื่องไปใช้ได้นะครับสำหรับ การผ่อนมือถือนะครับของ วี เอ็น Phone นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีทั้ง หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็มีการดาวขั้นต่ำถึงหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ สามารถไปที่หน้าร้านได้นะครับแล้วก็หรือเราจะเลือกเป็นการส่ง ถึงที่ถึงถึงบ้านเลยก็ได้นะครับผ่อนง่ายได้ทุกคนนะครับแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ วางดาวรับเครื่องไปเลยนะครับไม่เช็คเครดิตนะครับ แล้วก็มีบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีทั้งสินค้ามือหนึ่งแล้วก็สินค้ามือสองนะครับท่านผู้ชม มี ก็จะมีมือถือให้เราเลือกนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับตามที่เรา ต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีผ่อนทองได้ด้วยนะครับ ข้อดีก็คือมีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าสุดยอดนะครับ ก็จะมีทั้ง iPhone หรือ iPad นะครับก็สามารถหรือ MacBook ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมี ทุกยี่ห้อให้ดูนะครับว่า ทางร้านเขามียี่ห้ออะไรบ้างนะครับที่จะให้ผ่อนนะครับ อ่าก็ตามนี้เลยนะครับจะมีอัพอ่า Apple นะครับ Samsung Vivo Oppo เป็นต้นนะครับ Realme Xiaomi นะครับ Infinix นะครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถยื่น ส่งทางไลน์ได้นะครับคุยกับแอดมินนะครับสามารถคุยกับแอดมินได้ว่าสนใจรุ่นไหนเมื่อเราสนใจรุ่นไหนตกลงเราก็แค่ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับส่งทางแอดมินนะครับ อันนี้เป็นตารางผ่อนมือถือนะครับแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าวางถ้า วางดาวเท่านี้รุ่นนี้ดาวเท่านี้นะครับแล้ว อ่าแล้วก็จะมีระยะเวลาที่เราต้องการผ่อนนะครับว่าผ่อนหกเดือนจ่ายเท่านี้ผ่อนสิบสองเดือนจ่ายเท่านี้นะครับก็จะมีเป็นตารางบอร์ดให้เรียบร้อยนะครับอ่าอันดับแรกนะครับท่านผู้ชมก็ อ่าสแกนเข้าไปเลยนะครับ วี เอ็น Phone นะครับอ่าก็จะมีการ เชื่อมต่อกับ ไลน์ นะครับถ้าเรามี ไลน์ หรือจะเป็น Facebook ของ วี เอ็น Phone เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับ iPad นะครับถ้าเกิดดาว แปดพันเก้าร้อย นะครับถ้าเกิดส่งสิบสองเดือนก็คือจ่ายเดือนละ สองพันสามร้อย นะครับ ถ้าเป็นหกเดือนก็ สามพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับส่วนรุ่นอื่นๆก็จะมี Oppo เหมือนกันนะครับตัวนี้ เอ สาม เอ็กซ์ นะครับก็อยู่ที่ดาว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่าก็จะมีหลายรุ่นนะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจก็คือ อ่าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า วี เอ็น Phone นะครับแล้วก็ อาจจะ ทักนะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับส่วน วีเอ็น โฟนนะครับมีทั้งหมด สามสิบเก้า สาขานะครับพร้อมให้บริการนะครับหากใครใกล้สาขาไหนก็ไปที่สาขาได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ไม่อยู่ใกล้สาขาก็สามารถมีการส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีเยี่ยมที่สุดเลยนะครับสำหรับการผ่อนมือถือยุคนี้นะครับแล้วก็ที่แน่นอนนะครับใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเป็นเจ้าของมือถือได้นะครับอ่า อ่านี่เราก็นำข่าวมาบอกนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับตัว อ่า วี เอ็น Phone นะครับตัวนี้มีหน้าร้านอยู่จริงนะครับแล้วก็สามารถส่งปลายทางได้ด้วยอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ